อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารนะครับที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ครับก็เอา นี้ก็ มาให้ดูไม้เหมา ไม้เหมาเนี่ยแปดต้นห้าร้อย สิบแปดต้นพัน โขดใหญ่ๆนะครับ นี่ใครจะสั่งไม้เหมานี่สั่งได้เลยนะ นะครับแปดต้นห้าร้อย สิบแปดต้นพันนี่แปดต้นห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบบาทเนี่ย เดี๋ยวเคาะให้ดูเลย มันจะได้เห็นเห็นกันไปนะครับ บางทีแบบลูกค้าบางคนยังไม่มั่นใจมันจะใหญ่จริงเหรอนี่ดู ลื้อออกมานี่ นะครับไซส์นี้ทั้งนั้นแหละเนี่ยเนี่ยครับไซส์นี้ทั้งนั้นแหละไปขึ้นแปดนิ้วได้เลยนะครับนี่ ครับเดี๋ยวก็จะถอนละ นี่ครับหยิบเนี่ย เนี่ยเห็นเห็นเห็นข้างบนนี่เล็กๆนะครับเดี๋ยวถอนก่อน นี่ ดู เห็นไหม ข้างล่างนี่มีเพียบนะครับเนี่ย นะครับนี่นี่นี่ดูดูดูข้างบนเล็กๆเนี่ยดูข้างบนเล็กๆเห็นไหมดูข้างบนเล็กๆ นี่ดู ขวดในดินนะครับโอ้ นี่ครับมาเริ่มมาเทิมเลยนะครับเนี่ย ไล่ถอนเลยเนี่ยเนี่ยดูข้างบนดูไม่มีอะไรนะครับอันนี้อันนี้เป็นม่วงดำนะครับผมก็จะคะสีนะเนี่ยดูถอนลงมานี่ นี่เห็นไหมบะเริ่มบะล่ำบะเริ่มบะล่ำครับแปดต้นห้าร้อยนะครับอันนี้ของลูกค้าเจ้าไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ นะครับก็สั่งมาให้ถอนเนี่ย ต้นนี้มั่งต้นนี้มั่งต้นนี้อันต้นนี้ใหญ่จริงดิ อันนี้อันนี้ใหญ่ โอ้โห ดูในดินดิเพียบเลยนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ไซส์กระถางหกนิ้วนะ หกนี่ ถอนในเจ้านี้เลยนี่นี่แบบ หยิบหยิบแล้วก็ถอนหยิบแล้วก็ถอนเลยนะนี่ดู นี่ เป็นไง เห็นไหม หยิบต้นละหกเจ็ด ต้นหนึ่งสิเอาสีที่มันไม่เหมือนกันที่ผมจ้องจ้องนี่คือหาต้นที่มันใบมันคนละอย่างกันนะครับเพราะดอกมันยังไม่แทงบานมันแทงตูมอยู่นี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 ่ นี่เพิ่งเสียบได้นะเพิ่งเสียบได้ แดดมันดอกมัน ดอกมันยังไม่บานเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ปุ๋ยเร่ง นะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเร่งเร่งดอกดู ไง อ่าแปดต้นนี่แปดต้นห้าร้อยนะครับ ของใครเอ่ยของชื่ออะไรไม่รู้สั่งไว้นะครับ อันนี้แปดต้นนี้ก็ไม่ซ้ำสีกันเลยนะ มีม่วงดำมีชมพูมีแดงดำมีตัวเนี้ยตัวตัวใหม่เนี่ยดอกตัวใหม่ แล้วก็อะไรเนี่ยเนี่ย ใครที่จะเอาไม้เหมานะครับโขดใหญ่ๆเลยโขดใหญ่ๆนี่ดูดูได้ดูได้โขดใหญ่ๆนี่ หยิบมาเลยเนี่ย ดูบนดินไม่มีอะไรหรอก นะครับเนี่ยหยิบมาเลยเนี่ยครับเนี่ย แปดต้นห้าร้อย แปดต้นห้าร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับสิบแปดต้นพันค่าส่งแปดสิบนะครับใหญ่ๆสวยๆอ้วนๆเลยนะครับเอ่อหกสิบต้นหกสิบต้นสามพัน ค่าส่งก็เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบนะ อืมหกสิบต้นสามพันค่าส่งก็สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมรื้อไอ้นี่ตรงก่อน มันมีรากด้วยเนี่ย หกสิบต้นสามพันค่าส่งก็ แปดแปดสามยี่สิบสี่โอ้สองร้อยสี่สิบเองดีเนาะ หกสิบต้นสามพันค่าส่งสองร้อยสี่สิบนะครับไปสามกล่องนะนี่ใหญ่ๆเลย อืมแล้วก็ ร้อยสิบต้นห้าพัน นะครับร้อยสิบต้นห้าพันห้าค่าส่งสี่ร้อยอืมใช่ใช่ใช่ไปห้ากล่องเลยนะไปห้ากล่อง นะครับก็ใหญ่ๆเลยนี่ใหญ่ๆ ฝั่งนู้นก็ใหญ่ๆสวยๆนี่ นะครับผมก็ไม่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับกำไรก็นิดเดียว แต่ว่าลูกค้าไปเนี่ยไปขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะครับขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนี่ สวยๆเลยนะครับแปดต้นห้าร้อยสิบแปดต้นพัน หกสิบต้นสามพัน แล้วก็ร้อยสิบต้นห้าพันนะครับก็สวยๆใหญ่ๆเลยท่านใดชอบสนใจก็เนี่ยดูดิไม้เต็มฟอร์มอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยลองให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยนะไม้เต็มฟอร์มใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะเห็นไหมดูดิ นะครับแต่ดอกแต่ดอกมันยังยังไม่ค่อยบานดอกเพิ่งแทงตูมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเร่งเท่าไหร่นะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับก็ธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละปุ๋ยลงดินนะครับอ่ะไปดูสิบเอ็ดต้นมั่ง ไปดูสิบเอ็ดต้น ไปดูแปดนิ้วมั่ง เดินไป อ่ะมาดูแปดนิ้วกัน แปดนิ้วมีของใครไม่รู้ถอนแต่เดี๋ยวลื้อๆไปก่อนนี่สิบแปดนิ้วแปดนิ้วเนี่ย นี่ดู บุมบัมนี่กระถางแปดนิ้วนะ ดูโขด เป็นไง ใหญ่ใช้ได้นะครับเนี่ยนะครับ ดู นี่ อุ้ย เทียบกับกระป๋องกาแฟ ดูโขดอันนี้กิ่งก้านเพิ่งมาเนี่ยดูโขด นี่ดูเต็มกระถางแล้วทั้งนั้นนี่ไปขึ้นสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนี่ดู ใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ปิดบังไม่ได้อันนี้ของจริงของจริงนะครับรื้อกันเห็นเห็นนี่แหละนี่ดูนี่ รื้อกันเห็นเห็นเนี่ยบนดินดูไม่มีอะไร รื้อลงไปดิ แปดนิ้วนี่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะไม้ซุ่มจริงๆนี่ดู ใหญ่ขนาดไหนนี่ดูนะครับนี่แปดนิ้ว นะครับอันนี้สิบแปดต้นพัน เอ้ยไม่ใช่อันนี้สิบเอ็ดต้นพันนะ สิบเอ็ดต้นพัน นะครับ ห้าต้นห้าต้นห้าร้อยนะครับห้าต้นห้าร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับใครสั่งห้าต้นก็ค่าสีไป ห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบ นะครับสิบเอ็ดต้นพันหนึ่งขอค่าส่งแปดสิบนะครับเนี่ยอันนี้เยอะให้เยอะ สามเท่าไหร่สามสิบห้าต้นอืมสามสิบห้าต้นสามพัน สามสิบห้าต้นสามพันขอค่าส่ง สองร้อยพอ นะครับแล้วก็ ห้าสิบ เท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบแปดต้นใช่ไหม ห้าสิบแปดต้นสามสิบสาม อืมห้าสิบแปด ให้หกสิบต้นไปเลยเนี่ยหกสิบต้นห้าพันมา หกสิบต้นห้าพันโอ้โหต้นละไม่กี่บาทเองหกสิบต้นห้าพัน ขอค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับเนี่ย ใหญ่ๆอย่างเงี้ยใครคุ้มอ่ะเอาไปขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนี่นี่ดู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 อันนี้ดีกว่าดูหาที่มันแบบรู้สึกเล็กๆเออ นี่ดูดูรู้สึกเล็กๆรู้สึกเล็กๆอ่า เนี่ยผมเนี่ยนี่นี่ก็วัดใจกันเลยนะเห็นเห็นกันเลยนี่นี่รู้สึกเล็กๆใช่ไหมดูข้างบนเล็กๆดูถอนมาเป็นไงบลึมบลัมแหมเห็นไหม เนี่ยไม้มันไม้มันใหญ่อยู่ข้างล่างนี่เอาเอาต้นเอาต้นเอาต้นที่รู้สึกเล็กๆรู้สึกเล็กๆดูดิ ดูไม่มีอะไรใช่ไหมดูรู้สึกเล็กๆถอน นี่ นี่โอ้โห เป็นไง <laughs> ความรู้สึกเล็กๆที่มองจากข้างบนนี่ใช้ไม่ได้กับในดินเลย นะครับเนี่ย นะครับ อ่าห้าต้นห้าร้อยห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งก็ เท่าไหร่ขอค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะครับสิบเอ็ดต้นพันขอค่าส่งก็แปดสิบบาท อ่าสามสิบห้าต้นสามพันนะครับขอค่าส่งก็ สองร้อยพอสองร้อยพอนะครับสำหรับ ทุกครับอ่าสำหรับทั่วประเทศนะยกเว้นภาคใต้ภาคใต้ผมต้องส่งไปรษณีย์ก็ค่าส่งก็จะจะคิดอีกราคานะครับค่าส่งก็จะคิดราคาเดิมของไปรษณีย์แหละ แล้วก็ให้หกสิบต้น ให้หกสิบต้นเลยใหญ่ๆเงี้ยหกสิบต้นห้าพัน นะครับขอค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับเนี่ยจัดไปนะครับใคร ผมพูดตรงๆก็คือว่า คุ้มอ่ะคุ้มแสนจะคุ้มเนี่ยก็ถอนให้เห็นเห็นนะครับ ถอนเห็นเห็นเลยเห็นเห็นเลยก็คือใหญ่ใหญ่จริงไปดูไซส์สิบเอ็ดนิ้วมั่ง ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนี่ไม้เหมาไม้เหมานี่ก็คือจะคะสีไปเลยนะ คะสีเลย ดู ไม้เหมาจะคะสีอะผมผมไม่ไม่คือเอาเอาโขดใหญ่เป็นใช้ได้เนี่ยดูดิ ใหญ่ไหมอะใหญ่ไหมอะนี่ไม้เหมาเนี่ย เป็นไง เดี๋ยวไปเอาเอาเอาไม้เหมาชุดที่สองอ่ะนี่ไม้เหมานะครับชุดที่เออนี่ไปหยิบมาดีกว่าหยิบกล้องไปหยิบกล้องมาลูกค้างงเดี๋ยวไปเอาไม้เหมาชุดที่สองที่ลูกค้าสั่งไว้มาให้ดู นี่ไม้เหมานะ นี่ นี่ที่อยู่ตรงนี้ไม้เหมาชุดที่สอง ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ย ถอนเลยนี่ดู ไง ใหญ่ อ่ะถ้าอันนี้ยังดูแบบไม่มั่นใจดูข้างบนเล็กๆนี่ดูข้างบนเล็กๆนี่ชุดที่สองนะครับไม้เหมาไม้เหมา อึ๊บห้าต้นอันนี้ห้าต้นเท่าไหร่พันสามนะ ห้าต้นพันสามขอค่าส่งเท่าไหร่นะ นี่ ขอค่าส่งแปดสิบใช่ไหมนี่ดู ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะนี่ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่ แล้วก็สองสีสองสีอันนี้เท่าไหร่อันนี้สองสีใช่ไหม นี่สองสีในต้นเดียวรู้สึกนี่ ดู อืมนี่คือไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับไม้เหมา อืมเนี่ย เนี่ย ห้าต้น ห้าต้นพันสามเออขอค่าส่ง แปดสิบบาทใช่ไหม อ๋อใช่ห้าต้นพันสามขอค่าส่งแปดสิบบาทแล้วก็ สิบต้นสองพันสี่นะครับขอค่าส่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับทางภาคใต้ก็ขอค่าส่งตามอัตรา อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์นะครับเนี่ย ใหญ่ๆสวยๆอ๋อมันต้องมองให้เห็นหน้าไม่งั้นมืดอีกแล้วอืมเอาตามนี้เลยครับนี่ ก็จะเป็นต้นนึงจะมีสองสีสามสีในต้นเดียวนะครับเนี่ยนะครับหมดเลยทั้งหมดเนี่ยที่กล้องแพนไปเห็นเนี่ย เนี่ยครับไม้เหมาจะใหญ่นะครับเรื่องสีดอกเรื่องอะไรก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม้เหมาก็คือคะสีคะแบบไปแต่ว่ารับประกันเรื่องโขด เรื่องกิ่งก้านสวยโขดสวยนะครับโขดใหญ่สวยนะครับก็มีไม้เหมาอยู่สามไซส์เนี่ย นะครับแล้วก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไม้กระถางจานมาลงอีกนะครับไม้กระถางจานสิบสี่ที่สิบสี่ไม่ใช่สิบสี่อ่ะเอาไปขึ้นกระถางปี๊บเหอะ ขึ้นครึ่งปี๊บไม่ได้ติดนะครับติดแน่นอนขึ้นไป ไม่ไม่พออ่ะไม่พอ นะครับเพราะว่าไม้ขึ้นครึ่งปี๊บนี้มันต้องเล็กกว่านั้นผมก็จะเอารอขึ้นกระถางปี๊บ นะครับไอ้ไม้กระถางครึ่งปี๊บผมก็ยังไม่ขึ้นเพราะว่าไม้มันเต็มอยู่ผมก็ไม่ขึ้นผมก็พอละ นะครับ ก็ไม้ไซส์กระถางสิบสี่จริงๆมันต้องไม่ขึ้นครึ่งปี๊บใช่ไหมแต่ว่ามันใหญ่อะมันใหญ่ผมเลยไม่ขึ้น นะครับผมก็เลยขายงั้นนะมีอีกสิบกว่าต้นมั้งที่เพิ่งให้ดอกนะดอกเพิ่งจะเริ่มบานเดี๋ยววันนี้จะเอามาลงอีกสำหรับวันนี้ก็มีกี่ต้นนั้นน่ะ มันมีกี่ต้นไม่รู้อ่ะเออท่านท่านลูกค้าท่านใดสี่ต้นมั้ง แปดสี่สามสองใช่ไหมเออสี่ต้นน่ะใครจะเหมาเนี่ยสี่ต้นน่ะผมขอสามพันผมลดให้อีกเลยส่งฟรีด้วย ถ้าภาคใต้ผมขอค่าส่งติดไปนวม ให้ผมร้อยห้าสิบนะถ้าภาคใต้นะภาคใต้ขอค่าส่งติดไปนวมให้ผมร้อยห้าสิบ เอ่อถ้าภาคอื่นเนี่ยผมส่งให้ฟรีเลยลดลดให้แปดสี่ต้นใช่ไหมสี่ต้นก็สามสามสามพันสองใช่ไหมลดให้อีกเลยสองร้อยนะครับโอ้ยคุ้มแต่จะคุ้มอ่ะไม้กระถางปี๊บนะเมื่อเมื่อเมื่อเช้าเห็นแล้วใช่ไหมที่ผมถอนมาให้ลูกค้าดูอ่ะ นะครับให้ท่านลูกค้าดูเนี่ยใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ เออมันมันมันมีเหลือมันมีอยู่อีกสี่ต้นนี่ยังไม่มีลูกค้ารับมั้งเดี๋ยวถามน้องบีมดูอีกทีแล้วกันนะครับสี่ต้น ขอสามพันไปดูคลิปเมื่อวานได้เลยใหญ่ใหญ่นะครับใหญ่มากด้วยนะครับใหญ่มากด้วยนะครับสี่ต้นขอสามพันนะครับถ้าเป็นภาคใต้ก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบถ้าเป็นภาคอื่นส่งฟรีนะครับก็เน้นๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีมาลงอีกนะครับแต่ว่าบางต้นก็จะคงต้องขอพันหนึ่งอ่ะเพราะมันใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าไอ้ที่ลงเมื่อวานเยอะเลยนะครับคือไปขึ้นปี๊บแล้วอ่ะขึ้นปี๊บเต็มปี๊บแล้วเพราะว่าไม้มันที่บ้านมันใหญ่เร็ว นะครับเอามาทำดอกที่นี่เพราะที่นี่อากาศดีแต่ที่บ้านนี่คือจะเลี้ยงไม้ได้ใหญ่นะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับใครชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมานะครับไม้ไม้มีเยอะพอสมควรแล้วก็ไม้ใบด่างไม้ใบด่างก็ยังไม่ได้ลงขายเลยนะครับเพราะว่า แต่คุณพี่อะไรรับไปแล้วต้นหนึ่งก็เดี๋ยววันนี้ถอนนะครับเดี๋ยววันนี้ถอนให้แล้วก็ ไม้เหมาเหมาเนี่ยเห็นปะมองสุดลูกหูลูกตาเลยเดี๋ยวเอากล้องแพนดูอืมโน่น นะครับนี่ เยอะเยอะไม่ใช่น้อยๆครับเยอะนะครับโน่นนะครับสองร้อยกว่าต้นอ่ะ สั่งมาเถอะคุ้ม คุ้มเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยเนี่ย คุ้มไหมอ่ะนี่ไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้ว เอาไปขึ้นครึ่งปี๊บได้แล้วอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆเลยพูดตรงๆไปตรงมาแล้วก็ไม้หากินเก่งเนี่ยดูรากฝอยเยอะแยะนี่ลูกค้าไปถึงไม่ต้องตัดออกนะไม่ต้องตัดเลยพวกรากฝอยนี่ตัดแค่ไอ้ข้างบนนี่พอลงปลูกไปแค่นี้ใช่ไหมเอาไปถึงนี่ลูกค้ายกมันโชว์ขึ้นสักหน่อยนะครับแล้วก็ไอ้รากที่ลอยๆเนี่ยครับตอนแรกยังไม่ต้องปลูกยังไม่ต้องแต่งอะไรหรอกเอาอย่างนี้ดีกว่าไปลงปลูกอย่างนี้เลย พอสักเดือนหนึ่งค่อยแต่งไอ้รากที่ลอยๆที่รากที่ไม่ลงดินค่อยตัดออกรากข้างล่างนี่ไม่ต้องตัดออกนะเพราะอันเนี้ยเนี่ยรากฝอยๆเล็กๆเนี่ยมันไว้ทำมาหากิน นะครับเนี่ยที่ทำมาหากินได้ก็เพราะไอ้รากฝอยๆเล็กๆรากใหญ่ๆไม่ได้ทำอะไรหรอกเอาเอาน้ำขึ้นมาเก็บเอาสารอาหารขึ้นมาเก็บไอ้ที่ทำมาหากินคือรากฝอยๆเล็กๆถ้าลูกค้าไปตัดรากเล็กๆทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่มีที่ทำมาหากินต้นไม้มันก็จะโทรมนะครับมันก็ต้องดึงสารอาหารจากในต้นมันออกมาใช้เพราะฉะนั้นการดึงสารอาหารจากต้นออกมาใช้ต้นก็ผอม เพราะฉะนั้นรากเล็กๆไม่ต้องไปตัดครับลงปลูกเลยนะครับลงปลูกเลยแล้วก็พอสักเดือนนึงค่อยมาเล็มรากที่มันลอยอยู่ที่ไม่ลงดินออกแค่นั้นเองนะครับ ก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับเนี่ยขายไม้เหมานี่เต็มเลยสิบเอ็ดนิ้วนี่ ห้าต้นพันสามขอค่าอ่าส่งฟรีภาคใต้ก็เท่าไหร่ขอร้อยหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมภาคใต้ขอร้อยหนึ่งขอแปดสิบ อ่าภาค เออไม่ใช่อ่าห้าต้นมันหมดโปรโมชั่นส่งฟรีไปแล้ว <laughs> ผมลืมนะครับ ห้าต้นพันสามขอค่าส่งแปดสิบอ่าขอค่าส่งแปดสิบถ้าทางภาคใต้ก็ขอค่าส่ง ร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่า อี เอ็ม เอส ภาคใต้นี่โอ้โหสองร้อยกว่าเลยนะกระถางกระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยเนี่ยห้าต้นเนี่ยสองร้อยกว่านะครับขอค่าส่งให้ผมร้อยห้าสิบแล้วก็สิบต้นสองพันสี่นะครับถ้าเป็นภาคอื่นก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นภาคใต้ก็ขอค่าส่ง เท่าไหร่อ่ะขอค่าส่งสองร้อยไว้ก่อนแล้วกันอ่ะมันเกินอยู่แล้วแหละเกินก็ผมก็ออกไอ้ที่ไอ้ที่ขอค่าส่งทางภาคใต้เนี่ยไม่ใช่ว่าค่าส่งมันพอดีนะครับผมต้องออกให้อีกนะครับผมต้องออกให้อีกแต่ภาคอื่นผมไม่ต้องออกคือมันจะพอดีมันจะออกเต็มที่ก็สิบบาทหรือยี่สิบบาทผมไม่ซีเรียสแต่ร้อยห้าสิบเนี่ยภาคใต้เนี่ยร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะประมาณสองร้อยสิบห้าบาทผมต้องออกอีกประมาณห้าสิบถึงหกสิบบาทแต่ว่าด้วยความที่ว่าก็อยากขายอ่ะผมก็อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะตอนนี้ส่งไปรษณีย์ชัวร์ที่สุดทางภาคใต้อ่ะขนส่งอย่างอื่นมีปัญหาทุกเจ้าเลยวันนี้ก็ ทางนิ่มเอ็กเพรสก็เพิ่งโทรมาคุยเพิ่งโทรมาคุยว่าเออมันมีปัญหาเขาก็ขอโทษอะไรมาแต่ต้นเขาบอกว่าต้นไม้ออกส่งถึงบ้านลูกค้าแล้วอะไรเงี้ยมาบอกผมทำไมเพราะผมผมจะให้ตีกลับแล้วนะครับต้นไม้เพิ่งออกส่งเมื่อวานถึงบ้านลูกค้าแล้วอุตส่าห์โทรมาบอกไอ้ห่าเราอันนี้พูดหยาบๆเลยเราบอกขอให้มันรีบส่งให้เราเป็นสิบวันมันไม่ส่งพอเราบอกให้ตีของกลับมันไปส่งถึงลูกค้าเลย เออผมก็เลยงงกับมันว่ามันมันอะไรของมันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณทำจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองอ้อฝากกดไลค์กดถูกใจครับกดถูกใจกดติดตามในใน YouTube นะครับกดกระดิ่งให้ผมหน่อย จะได้มีคนติดตามเยอะขึ้นแล้วก็อันดับที่มีการมองเห็นมันจะได้แบบ ให้คนมองเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเฟซในไลน์ก็กดถูกใจให้ผมหน่อยกดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยเพราะว่าคนจะได้เห็นนะครับขอบคุณมากครับก็ช่วยช่วยช่วยผมหน่อยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับอะไรอะไร subscribe เหรอ subscribe เออสับตะไคร้ <laughs> นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมหน่อยก็จะได้มีมีคนมีคนเห็นเยอะหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ ไม้เหมาเพียบเลยนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ